น่ารัก
ความยาวสิได้ส่ำเก่าแต่ว่า สั้นนี่ก็สิซอยเก็บไป อันนี้ก็จะให้มันแบบให้มันผิวมากสิ สั้นใต้จะเอาเข้าหน้าไปเอาได้เข้าหน้าหรือเอาออกแต่ว่าสั้นใต้มันต้องเข้าหน้าแล้วบัดนี้อันสั้นที่สองจังสิเอาออก
ลองไป
นี่สั้นนี้สิได้เอาออกสั้นนี้จะได้เข้าหน้ามันสิเป็นทรงจังซี่บัดนี้มันสิเป็นทรงเปิดๆจังซี่แหมเป็นเปิดๆลอนมันสิสะบัดมาข้างหลัง โอเคค่ะ
จ้า ลูกค้าท่านนี้ ดัดวอลุ่มปลายสะบัดนะคะ อันดับแรกยายาก็สิมาซอยขึ้นทรงก่อนค่ะ ดัดทุกทรงก็จะมีการซอยค่ะ ซอยเพื่อขึ้นทรง เพื่อให้ได้ layer ของการเวลาเราจะไปม้วนเข้าแกน มันก็สิเป็น layer เป็นชั้นไผชั้นมันค่ะ จัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วนำลูกค้าไปสระ ส่วนการสระทางร้านยาเมญ่าก็จะใช้ แชมพูล้างสารนะคะ สระล้างสารเคมีล้างสารพิษ เพื่อว่าน้ำยาที่เรามาใช้ดัดอ่ะ มันจะ อะไรนะ ทำงานได้เร็ว ซึมซับเข้าเส้นผมแกนผมได้รวดเร็ว เพราะว่า เราล้างความมันล้างสารเคมีตกค้าง สีที่แบบลูกค้า ย้อม มาแบบก็ย้อมมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังหลงเหลืออยู่ เราก็จะมาสระล้างสารพิษล้างสารเคมี สระเสร็จก็จะมาเป่าให้แห้งค่ะ เมย่าก็จะมาเป่าหัวลูกค้าให้แห้ง แห้งสนิทแล้วเราก็จะมาแบ่งชั้นผมเพื่อลงน้ำยาค่ะ แบ่งผมเป็นชั้นๆ เราก็จะมาลงน้ำยา อันนี้เป็นแบบดัดวอลุ่มปลายเนาะค่ะ เป็นปลายซีสะบัด เราก็จะลงน้ำยาแค่ปลายผมไม่เกิน 2-3 นิ้ว ประมาณนี้ ส่วนแบบ น้ำยาที่มันไปเปื้อนไปเลอะข้างบน เราก็ต้องใช้ผ้าเช็ดออกนะคะ ไม่ให้แบบผมด้านบนโดนน้ำยาเนาะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกช่อทีละช่อทีละช่อค่ะ จนครบทั้งหัว น้ำยาจะเป็นน้ำยา3บวกนะคะ น้ำยา3บวกยืดได้ดัดได้ แล้วก็จากนั้นเราก็จะพอน้ำยาได้ที่ยืดหยุ่นความเช็คความยืดหยุ่นได้ที่แล้วก็นำลูกค้าไปสระอีกรอบแล้วก็มาไดร์เป่าให้แห้งค่ะ เพื่อที่จะพันแกน ขั้นตอนนี้ก็คือ เช็คความยืดหยุ่นของน้ำยา ได้ที่แล้วไปสระมาแล้วเรียบร้อยเป่าให้แห้งแล้วเรียบร้อยก็จะมาพันแกนค่ะ จุ่มน้ำ แล้วก็ใส่ทรีทเมนต์ เพื่อผมเงา หวีให้เรียบเรียงเส้น จากนั้นเราก็ใช้กระดาษพันแกนมาพัน ใช้แกนไฟฟ้า อันนี้ชั้นล่างยาย่าจะใช้แกนเบอร์ 18 นะคะ ชั้นล่างเป็นแกนเบอร์ 18 ชั้น จากชั้นความทุยกลางศีรษะขึ้นไป ชั้นบนจะเป็นแกน 21 ค่ะ เราก็จะพันแกนไปทีละช่อทีละช่อค่ะ พันให้ดึงให้ตึงพันให้แน่นนะคะ เพื่อผมจะได้เงา จุ่มน้ำทีละช่อ ทุกช่อยาอยากจะใส่ทรีทเมนต์ไปด้วย แบบเราจะใส่ทรีทเมนต์เพื่อแบบเชื่อมพันธะแกนผมไปด้วยทุกช่อ และทรีทเมนต์ก็จะบำรุงในขั้นตอนการสระการนวดทุกขั้นตอนนะคะ เชื่อมแกนผมแบบ ผมเราทำดัดมันจะเปิดเกล็ดผมใช่ไหม แล้วก็พอเปิดเกล็ดผมแล้วเราก็แบบใส่บำรุงเข้าไปเยอะๆ ผมจะได้บ่ช็อตบ่ไอสีฟูแล้วผมก็จะได้เงางามค่ะ ทำไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยๆ ทีละชั้น ทีละชั้นจนครบทั้งหัวนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคพันแกนดัดไฟฟ้านะคะ ค่อนข้างใช้เวลาค่ะขั้นตอนนี้ จากนั้นเราพันแกนเสร็จทั่วทั้งหัวแล้วเราก็จะมาเสียบไฟฟ้าค่ะ เป็นเครื่องดัดไฟฟ้าวอลุ่ม หัวนี้ตั้งไฟที่ 110 องศา เป็นระยะเวลา 15 นาทีค่ะ พอครบกำหนดแล้วเราก็ถอดออก แล้วก็ใช้ไดร์มาเป่าเย็นให้เพื่อให้แกนผมอะเย็นเร็วขึ้น ก่อนลงน้ำยาโกกเราต้องให้แกนผมแห้งสนิทนะคะ ถ้าจะทิ้งระยะเวลามันก็จะนานเนาะ ยายาก็จะเอาไดร์เย็นมาเป่าเพื่อช่วยให้แกนผมนั้นเย็นเร็วขึ้น เพื่อย่นระยะเวลาลง จากนั้นเราก็จะมาเก็บที่รองกันความร้อนออก แล้วก็จะเริ่มลงขั้นตอนการโกรกค่ะ โกกนี่จะเป็นโกกน้ำนะคะ ไม่อยากใส่โกกน้ำ เอากระบะรองโกกมาสวมคอให้ลูกค้า แล้วก็เอาที่กันน้ำกระเด็นเข้าตา เนี่ยค่ะ โกกเสร็จแล้วลอนก็จะได้แบบนี้เป็นแบบสะบัดนิดนึง โกกเสร็จสระเสร็จก็จะได้ผมอย่างนี้นะคะ เป็นแบบสะบัดสะบัดนิดนึง แต่ในตอนเปียกจากนั้นเราก็จะมาไดร์ให้แห้งค่ะ ไดร์ให้แห้งธรรมดาเลย เวลาลูกค้าไปไดร์เองเราก็จะสอนลูกค้าจัดทรงว่าไดร์แบบนี้แบบนี้ ไดร์หมุนมือแบบนี้ ไดร์เป่ามาข้างหลังแบบนี้ ไดร์ง่ายค่ะ ไดร์ง่าย ไดร์แค่ไดร์แห้งก็สวยเหมือนออกจากร้านเลยค่ะ เวลาไดร์ก็หมุนหมุนมือนิดนึง เนี่ยค่ะ ผลงานไดร์แห้งเสร็จก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ยืดโคนนะคะ ดัดแค่ปลาย ไม่ได้ยืดโคน ก็ดัดแค่ปลาย ส่วนโคนผมน้องจะเป็นแบบผมธรรมชาติเลย ผมตรงธรรมชาติเลย เราไม่ได้ดัด แล้วก็จะเป็นทรงซีสะบัดเคิร์ฟๆ แบบนี้ค่ะ เป็นวอลลุ่มแบบ เป็นจัดทรงจัดหยังเหมือนแบบว่าสระไดร์ร้านทุกวัน
เห็นความเกิดปะ ยกตาลูกค้า จบอีกแล้ว อันนี้ก็สิเข้านะ มายังอยู่ ขอโทษ ความแบบ เบิ่งในกระจก ไม่ได้เบิ่งในกล้อง เห็นบอกความเขินของมัน เห็น อันนี้สมมติว่าย่างไปให้ผมสิ เซย เซยขึ้นไป เซยขึ้นไป เซย เอามือเซย เออ เวลาไปแล้วก็แบบเซย อันเขาเอิ้นอีหยังก่อน มันจะคายอีกนิดนึงอะ มันจะคายลงอีกนิดนึง
สวยอยู่นะ สวย
ฝากติดตามร้าน Mayya Salon Nail and Eyelash ด้วยนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ